กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเมื่อนี้ดาวเรืองกะ อันมาหับเงิน YouTube งวดตำอีทพี่น้องเอ้ย กำลังสีเงินงวดตำอีทเนาะเพื่องจะ ถอนออกก่อน เพราะว่าจะถอนออกให้ <laughs> ให้ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมเนาะที่เขามาเบิ่งส่งเฮา ได้เบิ่งว่า เงิน เงินสามเดือนแรกเนาะ ดาวเรืองสีได้เท่าใด กลับมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
หมายเลขหกสี่สามเชิญที่โต๊ะ
มาลุ้นนำกันเด้อบ่ฮู้ว่าดาวเรืองสิได้เท่าใดเนาะ กะถาลุ้นนำกันอยู่กับบ่าวไก่พุ่นแหละดาวเรืองต้องได้เป็นคนมาถอนเองพี่น้องเอ้ย บัญชีของดาวเรืองจะเป็นบัญชีดอลลาร์เลยเนาะบ่ได้เป็นเงินบาทเพราะว่าเฮืองจะมีเป็นบัญชีดอลลาร์อยู่แล้วเนาะเฮืองฝากเงินแต่ได้มาแล้วบัญชีดอลลาร์นะ แต่สิบ่ได้ถอนออกเมิดจะถอนออกซ้ำเงิน YouTube ที่เขาเนาะ เงิน YouTube เขาวันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยจะถอนค่ะถอนออกซ้ำเงิน YouTube ที่อัน ที่เขามาในบัญชีหั่นแหละ กำลังถอนอยู่พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อ มาฮอดห้านเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาเฉลยว่าเงิน YouTube นี่ตัวบ่ไก่ว่าบ่ได้เงินพี่น้อง
อะไรพี่น้อง
<laughs> ตัวเพิ่นน่ะ บ่ได้เงินเด้เฮ้ยเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็หน้างอยไปหลายเติบอยู่ <laughs> บ่เฮ้ยหน้างอยบ่เฮ้ย
ปิดไว้เปิดบ่ยังนี่เนาะพี่น้องมันอยู่นอกจอกับในจอเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เปิด
เงินก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย นิดหน่อยพอได้ซื้อขนมให้ลูก <laughs> อ่า
เออดีใจพี่น้องตอนนั้นตอนทำอิฐนั้นเราเรื่องมาตัว ตัวบ่ได้แล้วซะยังบ่เข้าซะเอ้า คือยังบ่เข้าวะ ตอนแรกข้อยสิไปติดต่อธนาคารอีกนะ
เนาะ
อืมข้อยไปถามเขาเจ้า เพราะว่าของเขาเจ้าว่าคันเงินยังบ่เข้าสองสามมื้อไปติดต่อธนาคารได้
อืม
บัดนี้
คือคือสิเขาแต่มื้อซืนเนี่ยผู้ใดเงินนะแต่ว่า
อืมส่งเมลมาเด้
อ่า
ส่งเมลให้ตรวจสอบอันการชำระเงิน
อืม แต่ว่าเฮากับบ่ได้บ่ทำบนไปได้เนาะอยากขายเครื่องแน่
อืม อืม โอ้ยดีใจเลยพี่น้องนี่ เราเงินเป็นเงิน
บ่ได้หลายเด้อเฮ้ยเงินน่ะ ได้น้อยเดียวนะเฮ้ย
น้อยก็ ทำได้ก็ตามอ่าหน่วยเหือเด้อ่า
ก็อย่าเนาะพอได้ซื้อพอได้ซื้อกินเนาะเฮาก็
น้ำผักน้ำผักน้ำแรงเฮา
อืมอืม
ก็จังได๋เฮาก็ ขอบพระคุณท่านผู้ชมเด้อสมองสบอนเนาะ
ขอบพระคุณท่านผู้ชมหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งช่องเฮาเนาะ
เบิ่งของเฮาและเบิ่งโฆษณาของเฮาเนาะ
โฆษณาได้หลายนะ
อืมอ่าดีใจหลายเนาะที่ อ่ามา ได้ฮอดจุดนี้เนาะก็ญ้อนท่านผู้ชมเนาะท่านผู้เบิ่งเนาะ หลายหลายหม้องหลายบ่อนบ่ว่าอยู่เมืองนอกหรือว่าอยู่เมืองลาวเนาะ หรือว่าอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจภูมิใจเนาะ ก็เงินก็สำหรับ อ่าคนที่มีเนาะก็บ่หลวงบ่หลายเนาะแต่สำหรับคนที่บ่มีเนาะก็ หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยส่ำนี้ ได้เท่าไหร่พี่น้องได้หกร้อยปลายเหรียญพู้นใดพี่น้องเอ้ยเฮ้ย
เป็นเงินลาวไปแต่งเงินลาวมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ได้หกร้อยปลายเหรียญพี่น้อง
เป็นเงินลาวพี่น้องได้ ได้เจ็ดล้านปลายพี่น้องเอ้ยปลายมันนี่ให้บ่ไกลแล้ว
<laughs> เอามาให้ข่อย
ได้เจ็ดล้านปลาย
เอามาล้านหนึ่งส่วนแบ่ง อันนี้ค่าครู
เอาให้เมิดเอาเอาให้เมิด
อันนี้ค่าครู
เอาเอาให้เมิดบ่เอาละ
อ่า
เอาให้เมิด เงินเงินก้อนแรกอะถ้าบ่มีบ่าวไก่เฮืองก็บ่ได้เงินจำนวนนี้เนาะสละเฮืองก็ให้บ่าวไก่เมิด เอาบ่
เอาให้ถือ
เอาอยู่เลย
ถือถือเออ แขนจอ เอาพี่น้องก็ขอบใจหลายๆเด้อท่านผู้ชมสุหมองสุบอน
ได้ได้เจ็ดล้านปลายหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาแค่มาแค่มา
โอ้ บ่ฮู้สิตอบแทนนะท่านผู้ชมจั่งใดเนาะเอ่อ ที่ อ่าผลักดันให้เรามาฮอดจุดนี้เนาะ ก็ญ้อนท่านผู้ชมท่านผู้เบิ่ง ถ้า เอ่อผิดพลาดประการใดหรือว่าเฮ็ดแบบใดบ่ผิดบ่ถูกเนาะหรือว่า ผิดถูกอันใดก็ติชมได้เด้อพี่น้องเด้อใต้คอมเมนต์ได้
แม่นะ
อ่าจั่งใดก็ คอมเมนต์ ยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นถ้าคือพอเฮาถ่ายไปเนาะกะกะส่วนหลายก็สิแบบไร้สาระหั้นแหละพี่น้องเฮาก็ยอมรับเพราะว่าเฮาบ่ได้สู้ไปทางใด
อืม
เฮาอยู่แต่ในห้างแล้วเฮาก็บ่มีเวลาอีกเนาะ
อืม
ขายเครื่องพี่น้องเอ้ย เงินก้อนแรกเนี่ยเอาให้บ่ไก่เป็นคนตั้งให้บ่ไก่เฮ็ดหมดทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยแล้วเรื่องน่ะบ่ได้สู้เลยเพราะบ่จักถีบอีหยัง มอบให้มอบให้บ่ไก่หมดถึงว่ามันสิเป็นเงินบ่หลายพี่น้องแต่ก็ แต่ก็พอได้ซื้ออัน
ค่าขนมลูก
ค่าขนมลูกพอได้ให้เพิ่นจ่ายค่าขนมลูกในแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
อืม อ่า ลูกๆทันละมาเลยต้องไปหลิ้นพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นสิเห็นเงินแบบนี้เพิ่นสิโอ้โหแล้วแหละ
บอกบ้านลูกจะบ่เคยเห็นเงินอยู่เนาะ
เห็นแบบเงินเงินแม่เด้
เงินพ่อบ่
อ่ะอ่ะ โอ้ หลายบ่พี่น้องสำหรับอ่า สำหรับไก่ลายเลยพี่น้อง
อืม
หกร้อยหกร้อยหกร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า ของเราเรื่องสิเป็นเงินเหรียญเลยพี่น้อง สมุดบัญชีเป็นเงินเหรียญเลย
แม่น อัน ไปแลกก็สามสิบสามบ่ประมาณสามสิบสามบ่ฮอดได้เฮ้ย
ลงเลยบ่
เออเงินลงได้บ่ได้ฮอดสามสิบสามได้เงินนะ
หัก จะแลกใส่อันจะบูม
ได้อยู่หั่นไอ้บูมไอ้บูมนี่
อืม มันมื้อก่อนเนาะ สามจุดสาม มื้อก่อนเนาะ
อืมอันนี้บ่ฮอดประมาณสามสิบสอง
นี่แหละเอ่อเรตของเงินเนาะพี่น้องแต่ละมื้อบ่บ่บ่คงที่นะพี่น้อง
อืม อันบางมื้อก็สามสิบเอ็ดบางมื้อก็สามสิบสองบางมื้อก็หักหักหักได้ดีอีหลีจังได๋สิแต่บ่ว่าบ้านเฮามันมันแถวนอกเนาะแบบว่าเฮาแลกต่อมาอีกบางเงินน่ะแต่ละแขวงหรือว่าแต่ละเมืองน่ะสิบ่คือกันเพราะว่าเขาแลกเขาจะแลกติดๆๆๆกันเลยหั้นนะ
อืม อืม
แม่นอยู่ว่าเอออยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นเบิ่งว่าสามสิบสามนั่นนี่แต่อยู่บ้านเฮาบางเทื่อมันก็บ่ได้มันก็บ่ได้ฮอดพุ่นเนาะบางเทื่อก็
อ่า
สามสิบสองปลายนั่นนี่เนาะ
เท่าที่แลกมานี่
ส่งบ่บ่าวเบิ่งเอาไหมตัวใดเนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ยเรตเงินแต่ละมื้อเนาะก็บ่คือเก่าเราเรื่องไปแลกบัดได้ได้เท่าใดได้สามจุดเอ่อร้อยเหรียญเนาะได้สามจุดเท่าใดวะสามจุดสองประมาณนี้แหละพี่น้องหรือสามจุดหนึ่งนี่แหละแต่ตอนไก่ไปแลกนั้นที่ไก่แลกเงินมานี่สูงสุดนี่ก็คือแบบสามจุดสามเนาะพี่น้องดีใจแทนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยก็บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิอ่าได้เงินเนาะมาอ่าพอได้ค่าขนมอ่าค่านมเนาะให้ให้ลูกเนาะพี่น้องก็บ่คิดเนาะอ่าจั่งใดก็คนที่มีพระคุณต่อเราก็คือท่านผู้ชมเนาะทุกท่านเนาะนั่นแหละคือ
แม่นแหละ
มีให้เราได้มีรายได้เสริมเนาะรายรายได้หลักเราก็คือแบบขายเครื่องนี่แหละขายของในตลาดแหละพี่น้องแต่อันนี้ก็เป็นรายได้เสริมเนาะก็ของอ่าพอได้ให้ลูกไปโรงเรียนเนาะมื้อเล็กมื้อน้อย
อีกอย่างหนึ่งก็พอได้ช่วยเหลือคนอื่นเนาะคือเราซื้อขนมขนมไปช่วยผู้อื่นก็หมดหลายเติบเราก็
อืม อืม
บ่ได้ว่าอยากได้หยังขึ้นมาดอกที่เฮ็ดนี่ก็พอได้แบบว่าสมมุติว่าผู้เพิ่นบ่มีเนาะเราก็พอได้ไปแบ่งปันเพิ่นนั่นนี่แหละบ่ได้คิดว่าสิอยากอันนั้นดอกเนาะคันเรามีหลายเราก็ให้หลายมีน้อยเราก็ให้น้อย
อืม แม่น นี่แหละพี่น้อง
ส่ำกำลังเรา
ที่เราคิดว่าบุญเราเนาะก็คือแบบว่าเราเฮ็ดบุญไปเนาะทานให้คนที่ด้อยกว่าเราเนาะสิ่งที่ตอบแทนเรามาก็คือ
ผู้เพิ่นบ่มีทางหาเนาะเราก็ช่วยเหลือเพิ่นขอบใจ
นี่แหละพี่น้องอืม ดีใจ
ขอบใจหลายๆเด้อท่านผู้ชมทุกคนเนาะและผู้ใหญ่
ดีใจแรงอยู่
อืมดีใจให้ได้เนาะได้เงินดีใจอิหยังได้ได้มาเจ้าก็เอาหมด
หลาย
<laughs> เจ้าจะซื้อขนมให้ลูกเขามา
เอาก็ไว้ใช้นำแหล้วไว้เก็บนำแหล้วเนาะอ่าอันอันนี้เนาะบ่ได้แต่อะไรสิเลี้ยงสิเลี้ยงหมูกระทะอั่นเจ๊เตียงนำ
เลี้ยง หมูกระทะยายเตียงพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ ทางแม่เฒ่านำเนาะทางแม่เฒ่านำสิเลี้ยงทั้งสองทางเนาะแต่สิไปทางใดก่อนเนาะติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
นี่แหละยายเตียงเฮากะเพิ่นก็บ่ได้ถามดอกเนาะหากแต่เฮาก็อยากเลี้ยงเพิ่น
อืม
เฮาเพราะว่าเฮาเลี้ยงเพิ่นแต่โดนเลยเนาะหมูกระทะเนาะเขาได้เดือนแล้ว
เพราะว่าแม่นเพราะว่าคนในครอบครัวเนาะมันก็จั่งใดก็ถึงสิบ่ได้เงินบ่ได้เงินเราก็เลี้ยงคือเก่าแหละพี่น้อง
นี่น่ะ
อืม
ได้บ่ได้ก็เลี้ยงคือเก่า
อืม
คือตอนนั้นเราบ่ได้เงินนี้เราก็เลี้ยง <laughs> เราซื้อแนวกินดอกแนวกินมาอยู่ให้เพิ่นกะ เราก็ซื้อมาตลอดเนาะเราเมื่อเท่าใดก็ต้องมีแนวซีนเซยอิหยัง
อืม
ถ้าเครื่องซื้อนะเครื่องจะจะซื้อประเภทแบบพวกที่เพิ่น คือคือคือซีนเนาะเพอพักหญ้าเอาเมื่อแล้วเพิ่นสามารถที่จะแบบอันต่อต่อทุนได้อีกหั้นนะตอนนั้นเราซื้อให้เพิ่นย่านแบบแถวมันบ่มีมันหยังเนาะแถวมันยากเนาะก็ซื้อไว้ให้เพิ่น
อืม ปู่กับย่ากะพี่น้องเอ้ยอ่าคันหลานเมื่อน่ะ ไอ้แบงค์เมื่อนี่มันโอ้ยพระอีพ่อนะบ่ได้สนใจไผอีพ่อนะพี่น้องเอ้ย
ดีใจ ตอนแรกก็ว่าสิมาเลี้ยงมื้อนี้แต่ว่าไปสั่งหมูบ่ได้สั่งหมูสี่โล แต่หมูน่ะยังบ่ได้เขาเจ้าว่ามื้ออื่นว่ะ
อืม อืม
ก็เลยว่าสิถาหมูไปเบิ่งหมูมื้อเช้านี้เด้
อืมอืม
หมูบ่ทันได้ หมูมันสิเป็นหมูสามชั้นหมูแบบเฮ็ดชิ้นดาดมันๆหน่อยหนึ่งหั้นนะ
อืมอืม
เราเฮ็ดมันสิแซ่บมันสิบ่เปลืองน้ำมัน
ถ้าเป็นมื้ออื่นเนาะซั้นเนาะ
ว่าสิเมื่อมื้อนี้ผัดไปเบิ่งหมูผัดบ่มีพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้วันหยังเขา
ก็เลย อืม คือว่าสิเมื่อมื้อนี้บ่
วันพุธ วันพุธวัน
สิเมื่อมื้อนี้ก็เก็บเครื่องเมื่อแล้วแหละสิไปเบิ่งซีนบ่
เออวันวันพฤหัสเขามื้อนี้
อืมไปบ่ มื้ออื่นวันศุกร์ค่ะมื้ออื่นพะวันเสาร์พะยามาขายเครื่องแต่เช้าบ่
อืม
เมื่อบ่มื้ออื่นก็เก้าโมงสิบโมงยังมา
อืม ถ่ายคลิป
อืม
เงิน YouTube ก้อนแรก โอ้
ของดาวเรือง
ของอ่าของของดาวเรือง
<laughs> บ่ไกลนะได้โดนแล้ว
ส่วนข่อยได้ล้นแล้ว นี่แหละเงิน YouTube ของเรา
เดือน
หากระท้อนมากไข่ตุ้นเลย
เจ็ดล้านปลาย
เจ็ดล้านปลายเกือบแปดล้าน ได้หกร้อยปลายเหรียญ ตั้งใจเด้อเจ้าคันจังใจ อืม
เอาเลยพี่น้องคลิปนี้เราก็สิได้เดี๋ยวไปหาซื้อหมูก่อนเถอะมีหมูก็สิ เลยเมื่อมื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆเนาะและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่เขามาเบิ่งส่งดาวเรืองเบาไก่ อันเรื่องกับบ่มีหยังนอกจากคำอวยพรให้ท่านผู้ชมเนาะอยู่ดีมีแฮงและก็ขอให้เพิ่นรวยๆเฮงๆ
ดีใจเนาะดีใจที่
ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงเท่านั้นแหละ
ที่มีท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้เนาะดีใจหลาย
นี่แหละ
บ๊ายบายพี่น้อง
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อกับสบายดี
สบายดี